ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานมหัศจรรย์ตรุษจีนนครตรัง ประจำปี 2554 ในวันนี้ ชาวไทยเชื้อสายจีน ให้ความสำคัญกับเทศกาลตรุษจีนเป็นอย่างมาก และจะหยุดทำงานเพื่อพักผ่อน โดยทั่วไปจังหวัดตรังจะมีพิธีกรรมเป็นเวลา 3 วัน วันแรกเรียกว่าวันจ่าย เป็นวันจับจ่ายใช้สอยของเซ่นไหว้ และข้าวปลาอาหารปรับเตรียมไว้สำหรับวันรุ่งขึ้นคือวันไหว้ ซึ่งเป็นวันรวมญาติมีพิธีเซ่นไหว้เทวดาฟ้าดินและไหว้บรรพบุรุษ จากนั้นจึงรับประทานอาหารร่วมกัน หลังจากเซ่นไหว้ก็จะเป็นวันเที่ยว บางครอบครัวอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจนอกบ้านแต่บางครอบครัวอาจจะพักผ่อน อยู่กับบ้านด้วยกัน งานเฉลิมเทศกาลวันตรุษจีนของเมืองตรังได้จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 หลังจากที่ได้รับการตอบรับด้วยดีจากแนวคิดที่ว่าชุมชนแห่งแรกของทับเที่ยง อันเป็นจุดศูนย์รวมศูนย์กลางของจังหวัดตรังในปัจจุบัน เป็นชุมชนของ ชาวจีน ซึ่งได้เข้ามาตั้งรกรากทำมาค้าขาย จุดประกายความเจริญรุ่งเรืองให้กับเมืองตรังมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2458 นอกจากนั้นยังเป็นการจัดงานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอย เป็นการส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดตรัง อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกัน โดยจัดกิจกรรมต่างๆระหว่างวันที่ 1-3 กุมภาพันธ์ 2554 ตลอดแนวถนนราชดำเนิน จะมีการประดับตกแต่งเมือง ตามเทศกาลตรุษจีน การแสดงแสงสีเสียงชุดมาตรจันทร์ตรุษจีนนครตรัง การแสดงมังกรเบิกฟ้านครตรัง การแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุย การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยจีน การประกวดหนูน้อยอ่างเปา การโชว์ตัวดารานักแสดง กิจกรรมรำวงโบราณ การจำหน่ายสินค้าและอาหาร โดยกิจกรรมต่างๆได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากพี่น้องประชาชน ชาวถนนราชดำเนิน ชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครตรัง สมาคมจีนในจังหวัดตรัง วัฒนธรรมจังหวัด สถานศึกษาต่างๆ จังหวัดตรัง โดยเฉพาะ จังหวัดตรังได้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน สื่อมวลชน ตลอดจนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ที่ให้ความร่วมมือในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย และการจัดการจราจร ด้วยดีเสมอมาในนามของพี่น้องชาวจังหวัดตรัง ขอต้อนรับท่านกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดสงขลาที่ได้เกียรติกับพี่น้องชาวตรังได้มาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวสุนทรพจน์และกล่าวเปิดงานมหัศจรรย์ตรุษจีนนครตรัง ประจำปี 2554 ของเทศบาลนครตรัง ขอกราบเรียนเชิญครับผม